อยากจะวิ่งข้างบนนิดจริงอ่ะมองไงวิ่งบน
ก็ยังไม่เปิดนี่ยังไม่เปิด
ไม่เปิดนะเอออยากอยากไปนั่งข้างบน
ยังไม่เปิด
โอ้จอดริมทางอ่ะท้ายก็ไม่ยื่น
ใช่นั่นมันจอดริมเนี่ยตำตะคองตรงนี้แหละแล้วมันจอดนอนไง มันจอดครั้งครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งที่สองมันจอดอีกแม่งรถรถตู้ทึบล่อซะ
ไอ้นั่นไอ้นั่นกลางคืนหรือเปล่าพี่มันบางทีกลาง
กลางวันเลย
โอ้มันมองยังไงว่าสายตามนสั้นหรือเปล่า <laughs> มองไม่เห็นเลย
มันล่อกลางวัน
เดี๋ยวมามองไกลๆเนี่ยเรามองอย่างเงี้ยมองรถระยะได้ได้อยู่
คือรถมันมันหลบไม่ทันไง ไอ้นั่นก็จอดนอนแล้วเปิดประตูไว้ไง
อ๋อเปิดประตูชนประตูอ่ะมันถือว่า
อ๋อชนประตู
มันชนเลยอ่ะ
มัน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 ออกขวาไป
แต่ไม่ไม่ตายแต่บาดเจ็บ
น้องน้องก็บอกพี่น้องก็บอก
จอดไว้จอดแถวนี้แหละ
พี่เติร์ดแท็กซี่ผมรู้แล้วที่ว่ามันเลี้ยวไปชัยภูมิ <laughs> ไอ้คันเนี้ยไปชัยภูมิแน่ ตามแท็กซี่ตามตามปิดด้วยในกรุงเทพชัยภูมิ เข้าบ้านนะไอ้ไอ้คันนั้นเราเนอะมันข้ามเขาใหญ่ แต่มันมีบางช่วงนะข้างบนเนี่ยเขาเปิดฟรีอยู่นะมันมีอยู่บางบางบางช่วงที่ว่ารถรถเขาติดอ่ะ
ไม่ไม่ช่วงนั้นมันเปิด
เออมันเออ
ให้ให้พิเศษสำหรับเอ่อ
น่าจะช่วงสงกรานต์ช่วงอะไรแบบเนี้ยเออมันน่าจะมีอยู่อ่า
ใช่ เปิดพิเศษเปิดพิเศษ
มันน่าจะเปิดอยู่แต่ว่าไม่เคยขึ้นเลยแต่สวยนะไอ้ถนนเส้นนี้สวย
มันเปิดพิเศษพี่ช่วงนั้นอ่ะ เพราะไม่งั้นเราก็จะขึ้นไปแล้ว
เออถ้าวิ่งข้างบนสวยแล้วนะได้ถ่ายรูปถ่ายวิว
เออพี่ก็ ฝนตกเลย
เหมือนถ้าพี่ไปทางใต้อะ พี่เธอพี่บีไปสะพานเอกชัยอะนะสะพานเอกชัยมันจะตัดจาก เอ่อเขาเรียกอำเภอ
จังหวัดไหนเนี่ย
เอ่อที่ที่ที่ใต้สงขลานะพัทลุงมันมันจะเชื่อมต่อกับกระแสสินกับระโนดแบบเนี้ยปากพยูนอ่า มันสวย มันจะมีควายน้ำมีอะไรเนี่ยมันจะดูดีแล้วสวยถ่ายรูปอะไรได้แต่ว่ามันจะมีจุดนะ ยาวตั้งหกกิโลนะไอ้เส้นนั้นอ่ะ ผ่านทะเลสาบสงขลาเลย ดูสวยเลยแหละถ้าถ้ามีโอกาสมีโอกาสขับทางใต้ไปนะพี่นะ ถ้าว่าพี่จะวิ่งจากฝั่งระโนดข้ามมาฝั่งพัทลุงอ่ะ เส้นนี้เลย ถ่ายวิวได้เลย มันเป็นจุดเช็คอิน
วันนั้นกูหาดบัวแล่นจังหวัดอะไรวะลืม
ฮะ
หาดบัวแล่นน่ะ
หาดนวลเล่อยู่ชุมพรอยู่ชุมพรหาดนวลเล่อยู่ชุมพร
ชุมพรชุมพร
เคยไปส่งน้อง ส่งพวกสาขาด้วยกันน่ะไปส่งน้องเนี่ยชุมพร
อืม
หาดบัวแล่นน่ะทรายขาวมากเลยอ่ะ
เพราะมันยังบริสุทธิ์ทางนั้นบริสุทธิ์นะพี่นะปะทิวท่าแซะพวกนี้บริสุทธิ์หมดหาดมันจะสวยหาดหาดนวล
เออ ขาว น้องเขาย้ายกลับบ้านไง
อืม
ไปส่งกันทั้งสาขา
มันไม่มีไอ้ที่มาตั้งตั้งเต็นท์ตั้งอะไรขายอ่า
ขาวกว่า ขาวกว่าพัทยาเยอะเลยหาดทรายอ่ะ
แต่ถามว่ามัน
เม็ดเม็ดเล็กๆนะแต่ว่ามันขาว
อืม แต่ถามว่ามันเป็นทรายสวยมันก็มันมันมันยังสู้อันดามันไม่ได้นะพี่นะถ้าว่าทรายจริงๆทรายเนียนละเอียดต้องอันดามัน แต่ว่ามันก็สวยแหละเพราะว่ามันเป็นเวิ้งว้างเลยนะมันมัน มันไม่มีภัยรบกวนธรรมชาติอะนะทุ่งเออ ทุ่งวัวเล่นอะไรไอไอก็เรียกทุ่งอะไรนะหาดอะไรทุ่ง
อ่าทุ่งวัวเล่น
ทุ่งงทุ่งเล่นเออทุ่งวัวเล่นมี สายแรดมีชุมพรนั่นแหละปะทิวแต่นั้น
หัววิ่ง
ถ้าถ้าย่านนั้นต้องหัวหน้าทองเพราะแกอยู่ประจวบผมเชื่อว่าต่างๆนั้น <laughs> เพราะว่ามันวิ่งรอยต่อได้นะพี่นะ
ทุ่งวัววิ่งทุ่งวัววิ่ง
เออ ทุ่งวัววิ่งเงี้ยเออ
ไม่มันวัวเล่นไง
วัวเล่นนะ <laughs> ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีชื่อ แล้วพี่จะไปเที่ยวฝั่งเกาะหมุยเกาะงานนะ ผมแนะนำพี่ไปเที่ยวเกาะพะงันเกาะพะงันสวยพี่แต่นั่งเรือจากเฟอร์รี่ไปสามชั่วโมงมันจะงานนานกว่าเกาะสมุยเกาะสมุยชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าพี่ไปเกาะพะงันแล้วพี่ไปถึงไปหาดลิ้นหาดอะไรเนี่ยมันจะสวยมากเลยพี่สวยเพราะว่ารีสอร์ทเลยมันไม่ขึ้นเยอะนะเออแบบเนี้ยเราเราขึ้นอย่างเงี้ยเออไปเนี้ยเราขึ้นเขาไปเลย มันสวยแต่เกาะสมุยมันมีธรรมชาติแล้วแหละเกาะสมุยมันก็พี่ขับขับรถรอบเกาะเนี่ยสี่สิบสองกิโล มันก็ฝรั่งนะนะเออ
เออไม่เจอฝรั่ง
นั่นแหละเออนะฝรั่ง
แล้วไอ้มันมันจะมีพวกปีนปีนเขาไปปีนเขาอะไรกันด้วย
อ๋อปีนเขานั้นอยู่กระบี่ไหมอ่ะพี่ ไอหาดไร่เลอะไรแถวนู้นไหมไม่ไม่ไม่แน่ใจนะปีนเขานั้นน่าจะกระบี่ ไอโซนฝั่งนู้นแหละเออทางกระบี่ แต่เกาะสมุยเนี่ยเนี่ยมันเกาะอย่างนี้เลยพี่แต่แต่รถมันรอบหมดเลยเนาะ แต่ผมไปเกาะพะงันเนี่ยผมสบายใจแล้วผมไปดูที่ดินพี่ไปตรวจดิน ผมใส่แว่นเลยนะผมใส่แว่นดำเลยนะ
อืม
ฝรั่งแก้ผ้าไงผมใส่แว่นดำแล้วก็นอนชายหาดดู <laughs> วันนั้นดูได้สองแปลง
ใช่พวก ผมก็จะไปดูฝรั่งเนี่ย ไม่ได้ดูที่
เอ้ย ไม่ใช่เลยไอ้เกาะพะงันอ่ะมันขึ้นกับเกาะสมุยผมต้องขี่เรือมาไงพี่ดูสองแปลงก็จบแล้วเพราะราคามันสูง ผมก็ต้องขี่เรือเขาเรียกเรือเรือเอ่อลมพญานะเรือลมพญาเนี่ยมันเป็นเป็นเรือที่ว่าใต้ ข้างบนเป็นเป็นเรือแต่ข้างใต้เป็นน้ำอ่ะเรือเรือด่วนนะเนาะพี่
อืม
มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าหกโมงอ่ะต้องตื่นละ ดูสองแปลงก็โอ้ยราคาประเมินเราได้สมมติได้ละล้าน ผมได้สองพันห้านะไม่ใช่ได้ได้เราอะนะหมาย
ดูดูแปลงใหญ่หรือแปลงน้อย
ไอ้แปลงน้อยไปนอนใส่แว่น <laughs> มันเดินแก้ผ้านะเออถ้าก่อนมางานผมผมผมเป็นด้วยเออจริง แล้วมันไป ไปเอาปลากระบอกเออนี่เล่าอีก ชาวบ้านเนี่ยลงไปแป๊บเดียวนะพี่นะปลากระบอกขึ้นมาเป็นพวนเลยนะมา ปลากระบอกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ทะเลน้ำลึกนะพี่มันอยู่หาดทรายพี่ลงไปจาก จากหาดทรายสักสามสิบเมตร ขึงขึ้นมาปลากระบอกเต็มเลย เพราะเกาะพะงันมันธรรมชาติสวยแต่ถ้าไปเกาะสมุยอ่ะไม่มีหรอกพี่ไม่มีไม่มีจริง ก็เป็นประสบการณ์นะเนาะเป็นประสบการณ์ที่ว่าโอ้โหโชคดีว่า ช่วงนั้นไปอยู่สุราษฎร์ไอไอ ไอคนย้ายมาใหม่อ่ะเขาเขาต้องจับไปลงที่ไกล ไกลที่ไหน <laughs> ไกลสุดก็เกาะสมุย <laughs> แต่กติกาของเกาะสมุยก็คืออยู่แค่ปีเดียวเราเราเลือกได้ มันจะมีกติกาว่าเราเลือกได้มันมีโซน A B C D E พี่เออ A A ก็ไอในเมืองกาญจนดิษฐ์อะไรแบบนี้นะ B ก็แถวรอบนอก ผมพอไปอยู่ E นะโซน E ผมก็ได้ได้สิทธิ์เลือกแล้วล่ะผมก็มาเวียงสาผมไม่เข้าเมืองแล้วผมก็มาเวียงสาผมกลับหาดใหญ่ง่ายไง ความจริงผมเลือก A ก็ได้เลือกบ้านดอนก็ได้ไอไอที่สุราษฎร์นะอำเภอเมืองอะแต่ผมจะกลับบ้านไงจะจะขี่รถกลับบ้าน แต่หารู้ไหมพอผมมาอยู่เวียงสาผมขี่รถข้ามบ้านดอนทุกวัน <laughs> กลับไปกินข้าวบ้าน <laughs> สองปีอยู่นะแต่สนุกพี่สนุก เอ๊ะมันก็สนุกดีนะ แต่ขี่เรือเนี่ยขี่เรือแต่เหนื่อยพี่ขี่เรือเหนื่อยค่าใช้จ่ายมันก็แพง แล้วไอ้เงินที่ได้เงินเขาเรียกเงินค่าครองชีพอ่ะ ผู้จัดการที่แกตายเนี่ยแหละ แกแกตายอะเนาะ แต่ว่าตอนนั้นแกก็ทำไว้ขอเงินค่าครองชีพพี่มันค่าครองชีพเพราะว่าเกาะสมุย ปีสี่กว่ามั้งเออของมันแพงพี่สี่กว่ามั้งผมว่าสี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์ประมาณนี้เนาะ
ของมันแพงเงี้ย อืมค่าครองชีพเพิ่ม
ของมันแพงพี่ ข้าวแกงสมมติว่าไอ้ข้าวตามสั่งมาเนี่ยเรา บนฝั่งยี่สิบบาทแบบเนี้ย ไอ้ไอ้เกาะสมุยมันตั้งสักสี่สิบห้าสิบของมันแพงพี่ของมันแพงก็เลยขอเงินค่าครองชีพไม่ใช่เงินเบี้ยกันดารนะ เออก็เรียกเบี้ยกั้นเบี้ยเบี้ยครองชีพก็ได้มาหกร้อยต่อเดือนแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วนะ แต่ตอนมาอยู่ยะลาอีก พอย้ายมายะลาครั้งแรก
ตลาดได้ค่าเสี่ยงภัย
เสียกภัยผมได้สองพันห้าครั้งแรกสองพันห้า
เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มันเจ็ดแปดพันแล้วนะ
เอ่อสองพันห้าแล้วก็ย้ายมาห้าพัน ย้ายมาห้าพันแล้วก็ย้ายมาเจ็ดพันตอนทุกวันนี้เจ็ดพัน เจ็ดพัน มัน มันก็ มันก็ดีไปแบบนึงนะมันก็ แล้วก็ที่สงขลามันจะมีอยู่สี่สี่อำเภอที่ได้ มันก็จะมีนาทวีจะนะ สะเดา นาทวีจะนะสะเดา เออเอออำเภอวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกว่า นาทวี จะนะ สะเดา มันเป็นน่าจะเป็นแยกสาขาพวกลำไพพวกเนี้ยนะเออ เออแต่มันต้องเสียอำเภอวะผมจำไม่ได้แล้วพี่ <laughs> เออนาทวีจะนะสะเดาแต่เนี้ยนะมันจะได้อยู่ ช่วงแรกๆไม่มีใครไปเลยนะพี่นะ ช่วงแรกๆไม่มีใครอยากไปเลยนะแต่นั้นแต่ช่วงหลังอ่ะต้องกติกาว่า
อยู่ได้แค่สองปี
คุณอยู่ได้แค่สองปีอ่า เพราะช่วงหลังคนมันอยากลงมันได้เจ็ดพันนะพี่
อืม
เมื่อก่อนไม่มีใครไปไม่มีใครแย่งไปเลยเนาะแต่ช่วงหลังเนี่ยถ้าคุณไปคุณอยู่ได้แค่สองปีเพราะเงินเจ็ดพันมันเยอะนะพี่วีนะ
เพราะเดี๋ยวนี้ระเบิดวางระเบิดมันก็ไม่ค่อยเยอะแล้ว
มันไม่ค่อยมีหรอกแต่จริงๆอะ มัน ถ้าเราไม่ไป อะไรสักอย่างแล้วไม่แปลกๆอะ แต่สามจังหวัดมันจะมีแหละสามจังหวัดไม่มีแต่ว่าผมว่าสี่อำเภอไม่น่าจะมีมาก แต่ผมยังนึกอำเภอไม่ออกอีกอำเภอนึง สะบ้าย้อยเออนาทวีจะนะสะเดาสะบ้าย้อย นะแค่สี่อำเภอเนี่ย เงินเงินแล้วก็ได้นะพอได้ผ่อนรถอะนะผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรก็ไป แต่ตอนอยู่สามจังหวัดเล่าอีกพี่วิ ตอนเย็นมาเนี่ยจอดรถทีนี้มันไม่มีที่จอดรถ ในสาขาในสนจมันไม่มีที่จอดรถ
จอดข้างนอก
จอดข้างนอก
ตอนเช้าก็ต้องมาส่องระเบิด
พอตอนเช้าเราทรมานที่ไหนผมก็ต้องมาเงยดูทุกเช้าเลยนะพี่นะ กลัวระเบิดไงเมื่อก่อนมันมันวางระเบิดข้างใต้พี่วี
ไม่ แล้วไม่ทำแบบทหารเหรอเอากระจกแผ่นหนึ่งอ่ะผูกกับไม้อ่ะยัดลงไป
อ๋อไม่ไม่ไม่ มัน
มันไม่ต้องก้มเงาเอา
เราไม่มีกระจกแบบนั้นไงเออแล้วผมก็ไปเงยดูที่นี่
เอากระจกแหย่ ทหารก็ใช้กระจกแหย่เอา
แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยเล่าอีก ผมอยู่นังตานะตอนนั้นอยู่มานังสตา วันนั้นระเบิด ประมาณบ่ายสามว่ะพี่พี่วี
อืม
บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยมันโทรมามันจะมีคนโทรผมพวกผมนี่ออกค่าท้องที่กลับมาแล้วน่ะบ่ายสามกว่านะเออกลับมาจากท้องที่แล้ว ไอ้รปภเขายกหูมาแล้วพี่วีนะ
ครับ
เขาพูดอิสลามเขาพูดอิสลามหมายถึงว่าเขาพูดกับผู้ช่วยหัวหน้าหน่วย ระเบิดระเบิดอะไรแบบนี้แนวนี้นะไอ้ไอ้ไอ้รปภมันก็วิ่งมาอีกทีนึง มันก็พูดแล้วมันก็ตกใจอะนะไอ้รปภมันก็พูดไม่ออกมันก็พูดพูดไม่รู้เรื่องอะนะไอ้เราก็นั่งกันเฉยเฉยเฉยทุกคนนั่งเฉยแหละเพราะว่าพอสักพักมันมันก็บอกมีระเบิดมีมีระเบิดเขาโทรมา วิ่งกันหมดเลยพี่นะกระโดดข้ามรองเท้าเนี่ยวิ่งกันหมดนะข้ามหน่วยนะไอ้โต๊ะใหญ่ๆนะข้ามข้าม วิ่งวิ่งลงมาข้างล่างเว้ยชั้นหนึ่งมันเป็นเป็นสาขาของส่วนตัวไงพี่วี
แล้วก็ไปเจอระเบิดในตู้นกกระจอกเลย
ผมผมเข้าไปเออใช่เออพี่รู้ว่า
เล่าแล้ว
เล่าแล้วใช่ไหมอ่า
แม่ แม่คุกเล่าแล้ว
อ่าผมเข้าไปในห้องมั่นคงทีนี้พอเข้าไปในห้องมั่นคงเสร็จไอ้พี่หัวหน้าหน่วยเอ่อแกเกษียณแล้วชื่อไอ้ไซนุงไซนุงแกบอกชิบหายถ้ามันระเบิดข้างในนั้นมันตายกันหมดเลยก็เลยวิ่งออกมาพี่วิ่งออกมาวิ่งไปที่ห้องสกต มันก็ตึกยาวนะตึกส่วนไอ้ตึกธนาคารซื้อแล้วสกตแล้วมันระเบิดจริงพี่มันใส่ซองจดหมายมาเนี่ยแล้ววันนั้นเวลาระเบิดพร้อมกันเลยนะสามจังหวัดภาคใต้ผมว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบนะของเบตงอ่ะ พี่นั้นแกขอย้ายเลยแกขอย้ายเลยนะ แกเกษียณไปแล้วแกแก่ เราเยอะตอนนั้นผมสักสี่สิบกว่าเออสี่สิบไอ้นู้นอาจจะห้าหกสิบแล้ว ไอ้ไอ้เนี่ยแก ไอ้ไอ้เนี่ยหน้าผากแกฉีกเลยเนาะ เบตงแกอยู่สาขาเบตง ไอ้นี่ฉีกแกก็เลยขอย้ายแกย้ายขอย้ายทั้งครอบครัวแหละแกขอย้ายมาทางใต้บนหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจว่าไปไปไหน แล้วก็ เดี๋ยวนึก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 แบบอ๋อที่รามันอำเภอรามันเลยพี่อำเภอรามัน พี่บันเทิงพี่บันเทิงอ่ะมันไอตอนเช้าๆไอตอนบ่ายๆมันจะมีซองจดหมายมาส่งใช่ไหมไปรษณีย์มาส่งทุกวันพี่ ทีนี้พี่บันเทิงอ่ะ มาวางบนโต๊ะแกไง
อันนี้กำลังวิ่งเข้าเมืองโคราช
ใช่ มาวางบนโต๊ะแกไว้พี่แกก็ไปไว้ข้างหลังดิหลังหลังหน่วย แกยกไปไว้ข้างหลังหน่วยไอ้นู้นก็จับมาไว้บนโต๊ะแกอีก
อันนี้ใส่ซองมาเหรอ
ใส่ซองมาซองจดหมายสีน้ำตาลเลยไอ้นี่ไม่ได้สอดแล้วนะใส่ซองใส่ซอง พี่บันเทิงก็ไปไว้อีก โชคดีว่ามันระเบิดข้างหลัง หลังคาพังหมดแหละ เฮ้ยมันมีอานุภาพนะพี่ถึงใส่ซองน้ำตาลเนี่ยมีมีพอสมควรแหละ <laughs> แต่ว่าถ้านั่งอยู่ตรงนั้นตาย <laughs> เออ เออที่เจอเหตุเหตุการณ์จริงๆอะ
ไม่แล้วระเบิดที่ระเบิดเนี่ยมันมีเศษตะปูป่ะ
มีครบชุดครบชุดพี่ใส่เศษตะปูใส่ใส่พวกเนี้ยครบชุด
มีด้วย
ก็ แต่ว่ากับธอสกับธนาคารมันยังดีนะเว้ยพี่ ว่าให้ให้พนักงานออกไปก่อนนะเพราะวันนี้ มีระเบิดแน่อ่าเราก็ออก เชื่อไม่เชื่อก็เชื่อแหละ แล้วอย่างนี้อีกพี่ไปกินข้าวตลาดนัดเนี่ยผมชอบไปนั่งกินข้าวที่ที่ตลาดนัดอะเนาะ วันนั่งกินข้าวตลาดนัดไอ้มันมีประหลัดอยู่เว้ยคนนึง ประหลัดนี่แกจะมานั่งกินที่ตลาดนัดประจำเนาะ ทีนี้สินเชื่อไอ้ที่เป็นรุ่นพี่เขาบอกว่าเออวันนี้ไม่ไปดีกว่าเหมือนไอ้พวกนี้จะรู้นะลักษณะมันจะรู้ แล้วก็ประหลัดเนี่ยแกไปนั่งโดนฟันตาหลุดเลยพี่ <laughs> เอาฟันตาหลุดเลย ตายด้วยนะตายตายตรงตลาดนางตา หน้าหน้าอิสลามเขาจะโคกันแล้วนะสินเชื่อเพราะคนลุกที่อะพี่เขาก็คงบอกกันแหละ พี่พี่คือคือเราอยู่อย่างนั้นอะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้าเราเป็นเพื่อนกันก็ อย่างน้อยก็สะกิดเราอยู่แล้วนะ มัน เพราะลูกค้ามันก็ต้องสนิทกับ
หัวหน้า
อ่าสินเชื่อหัวหน้าที่เป็นอิสลามมันต้องบอกอยู่แล้ววันนี้ไม่เข้าวันนี้อย่าเข้าเลยในช่วงนั้นนะวันนี้อย่าอย่าอย่าเข้าในพื้นที่ เราก็ไม่เข้าแล้วพี่นะเข้าทำไมนะ
ก็เหมือนแถวเพชรบูรณ์ตอนที่เป็นเป็นคอมมิวนิสต์อ่ะเขาก็บอกว่าหัวหน้าอย่าเพิ่งลงไป
เออ เออ
เขาจะดัก
ลักษณะอย่างนั้นนะพี่ลักษณะอย่างนั้นใช่ใช่
ที่เพชรบูรณ์เขาก็เล่าให้ฟัง
นี่ก็มาบอกอย่าเข้า อย่าเข้าไอ้ไอ้สินเชื่อ
เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาจะรู้ว่าจะมีวางระเบิด
เขารู้เขารู้ใช่ไหม เพราะมันคง เพราะไอ้ที่จะทำมันก็คงบอกชาวบ้านแล้วแหละ <laughs> ใช่ไหม เออก็บอกสินเชื่ออิสลามอิสลามเขาก็ไม่พาเออ มาบอกเราเราก็ไม่ไป นั่งกินเหล้ามั่วๆไม่ได้พี่นั่งกินเหล้ามั่วๆไม่ได้ อันตราย เอาลงสีขึ้นแล้ว แหมฟังผมโม้หน่อยไม่ได้เลยพี่เต้นะ อย่าบอกง่วง
เริ่มมีอาการ แต่ต้องตึงตายอย่าง ต้องเหนียวด้วย
ก็เดี๋ยว
ต้องหาที่จอด
เออจอดแล้วมันจะจอดจอดพักกันเลยสบาย
พัก
ความปลอดภัย ไกลนะหลายกิโลนะ
อีกสี่สิบแปดนาที
เออกำลังดีเลย
เมืองครับ
พี่วีเออเล่าอีกตอนนั้นอยู่นาทวีเว้ย
ที่ไหนนะ
ฮะ
ที่ไหน
นาทวีนาทวีที่สงขลา
อ้าวนาทวี
ร้านทองปล้น ปล้นพี่วี
นาทวีเป็นเป็นอำเภอเดียวที่ที่ที่จะโดนระเบิดอ่ะอำเภออื่นไม่โดนนะ
มันจะโดนสะบ้าย้อยสะบ้าย้อยกับนาทวีใช่
เป็นนาทวี แต่อำเภออื่นไม่โดนไม่เคยโดนด้วยนะ
แล้ว เออร้านทองเนี่ยเอาเอาทองมาเป็นเป็นพันพันบาทอะนะไม่ใช่พันเรื่องเรื่องเงินนะหมายถึงว่าพันบาทของทองอ่ะเออ
ดูแล้ว พันบาททอง
พันบาททองแล้วมองข้ามไปฝั่ง ข้ามไปฝั่งมาเลพี่ข้ามไปฝั่งมาเลทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะแล้วก็ลูกค้า ไอ้ไอ้แล้วทีนี้มันเราไปตรวจดินนะพี่เนาะในตำบล ลูกค้าก็ มันจี้ไงมันจี้จี้ชาวบ้านมาเป็นตัวประกันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มันยิงอ่ามันก็ยิงเออแต่ว่าตรงนี้เลยที่ที่เขายิงอยู่ <laughs> เออนะเราเล่าเราแต่เหตุการณ์มันก็ผ่านไปสักเป็นเป็นเดือนแล้วแหละเออเป็นเป็นเดือนเดือน
เนี่ย ผ่านไปแล้ว
แต่มันมีมันมันมีถามว่ามีไหมมันมีแหละพี่ มีป่าปลาย
ไม่แต่ แต่ร้านทองมันมันมีประกันไงเอา
และทองมีประกัน
เอาไปมันก็ได้คืน
อ่า ทีแรกยังสงสัยด้วยซ้ำว่าเอ้ร้านทองนี่มันล่อประกันเองว่ากินเองก็เปล่าใช่ไหมอ่านะแต่ไม่ใช่หรอกปล้นจริงๆปล้นปล้นเอาไปแต่ร้านทองมันก็ไม่เสียหายมันได้ประกันเหมือนพี่ว่าแหละมันได้ประกัน
อืม
จับยากจับโจรสามจังหวัดอ่ะจับยาก อืม อยู่บนดังสตาร์ไว้พี่มันเป็นสาขาของเรา เวลาแหวะแหวะเหยียวอีก
จะเรื่องตอนเรื่องที่สามนี่หาว อย่าให้เกินสองหาวนะครับ เฮ้ย อย่าให้ถึงสามหาวนะ เอาแค่สองพอ
เออโอเค เออดีปักโคตรเออมีตะกี้นะเหลืองเหรอ พี่พี่ แล้วก็มันยิงกันจริงๆพี่พี่ยิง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 ผมเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะเนาะ เห็นประกายไฟเลยพี่ ประกายไฟยิงกันนะไม่กล้าไม่กล้าลงมาข้างล่างแต่ว่ามันมีเด็กอิสลามคนหนึ่งที่เขาเป็นลูกที่ผมก็ฝากแกซื้อข้าวให้ประจำมันเนาะเออก็ให้เงินแกมั่งห้าบาทสามบาทเลี้ยงข้าวแกมั่งอะไรแบบนั้น
ครับ
ไม่กล้าลงสมัยนั้นนะตอนปีสี่เจ็ดสี่แปดผมไม่กล้าลงจริงยอมรับว่าเราก็กลัวตายเนาะ รถน้ำมันหมดมั้งแต่ว่าผมก็กินเหล้านะผมก็ขี่รถมาบางทีรถน้ำมันหมดผมก็หมดข้างทางมั่งอะไรแบบนี้อันตราย แล้วก็มีอยู่วันโอ้ถ้าเล่าเล่ายาวมันมันหลายเรื่อง วันน่ะ <laughs> เวลาปั๊มก่อนเล่ายาว <laughs> เฮ้ยมีวันพี่ออกจากนางตา ไอเขาเรียกอะไร timing สายพาน timing ผมขาดนะสายพาน timing ขาด มันห่างออกจากบันดังสตาช่วงนั้นมันมีเหตุการณ์ห่างประมาณสักเจ็ดแปดกิโลแล้ว เอ้ผมก็ไม่จะหมายกลัวก็กลัวนะเพราะเรามันไม่ใช่ลูกค้าเขตผม ลูกนะลูกค้าเขตผมอะมันผมผมจะรับผิดชอบตำบลถ้ำทะลุ กับตำบลบันดังสตาไอ้ตำบลเขื่อนบางลางเขื่อนบางลางอ่า ทีนี้มัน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 บอกว่าไปไปอยู่ที่ตำบล ตลิ่งชันไอ้ไอ้ทางนั้นโจรมันเยอะนิดนึง ทำไงดีก็โทรหาโทรหาพี่เขาแล้วนะที่ว่าเขาหนึ่งชอบตำบลเนี้ยนะ เขาก็ยกหูแล้วก็ให้รถมาลาก อิสลามตรงนั้นเราพูดเราพูดอิสลามไม่ได้ไงพี่เออน่าเสียเปรียบตรงนั้น ช่วงหลังก็เลยได้ตรงนี้นะแต่ว่ากระปอสตูดูวอตีก่อปะลีมอ ไม่เยอะนี่นะ
หาปั๊มไม่พบอยู่
สนุกครับพี่วิเดี๋ยว แต่สนุกในสมัยนั้นไม่ไปละ ถ้าอยู่ให้ได้สบายนะถ้าอยู่จริงๆสตูลสบายพี่ สตูลสบาย อิสลามเขาสบายสบายสบาย สาเหตุที่มันไม่เหมือนกันพี่พี่วี ทำไมสตูลไม่ไอไอไอสามจังหวัดอ่ะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ดู ดูสงบกว่า ครับ
เพราะว่าติด มันเป็นชายแดนปาลิตกับชายชายแดนทางอะไรอ่ะ มัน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 แยกกันนะนะมันยังมีชายชายตรงนี้แล้วก็สตูลมันมันแยกมาแล้วนะความจริง
สตูลมันจะไม่ไม่ค่อยมันไม่ได้ติดมาเล
ไม่ไม่ยุ่งละสตูลตังอ่ะมันไม่ติดมาเลยแล้วก็มันเป็นเมืองไม่เหมือนกันละมันไม่ไม่ใช่รัฐปัตตานีไม่ใช่รัฐปัตตานี
ใช่ป่ะ
นี่สตูลมันแยกไปทางนี้สตูลมันไม่มีเลยไม่มี
ใช่มันเลยดูสงบกว่า
และสตูลก็จะด่าว่าไอ้พวกนู้นแบบแหมโจรบ้าโจรอะไรเนี่ยนะเออ เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือน อ๋อ วัดนะวัดนะ
จอดวัดเลยว่ะ
อ่าโอเคโอเค
นะจอดวัดดีกว่า
ได้ได้ได้ไหว้พระก่อน
มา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 เข้านี่ไหม
ได้นี่ซ้ายว่างผ่านตลอด
ช่วย
ไม่ลง ลงเอียง
สายว่างผ่านตลอด
เออ
แกล้งวิเตอร์ดีกว่า
เออเมื่อกี้ก็ลงเอียงเลย
เออ มีผานอีกพี่เออที่ที่สุราษฎร์มันจะมีไอ้ผานนะเนาะที่พระ
เอาอีกเรื่องเงี้ย
นะ
เอา
จริงจริงไอ้ผานผานนี่พี่พี่พี่บีมันจะเป็นผานของของเนี่ยไอ้เขาเรียก ผานนี่ก็พวกคันไถพวกอะไรที่เป็นเหล็กๆเลยเขาเรียกผานนะเนาะ
เออ ที่เอาไว้
เออผานที่เป็นเหล็กๆแล้วนั่นน่ะ
ไถไถนา ดันนา
แล้วก็มีหลวงพ่อองค์หนึ่งที่เวียงเวียงสาเคียนซาทางเนี้ย
ดันดิน
รักบัวคาเฟ่อะไร
มันจะดัง โอ้น่านั่งเหมือนกันนะคนนั้นนะ
รักบัวคาเฟ่
ผมก็ได้มาผ่านทุกวันนี้ยังอยู่ที่ที่ที่บ้านเลย หลานเอามาให้ มันน่าจะเคียนซา หลวงพ่อผาน อ๋อเออเอออาจารย์โตโอเคอ่า
หลวงพ่อโต
โอเค
หลวงพ่อโต
ที่ว่า สรพงษ์พี่นะ
ไม่มี
ของสรพงษ์ป่ะ
ไม่มี ไม่มีสรพงษ์เลยวะ
เออ โอ้แกสร้างไว้ใหญ่โตนะพี่นะเออสร้างไว้ใหญ่โตนะเนี่ย
ที่สรพงษ์สรพงษ์มาสร้างไว้
โตพอไม่ไม่มีโอกาสได้มาเคยมาไหว้ดีนะผ่านนะเคยผ่านแต่ว่าไม่ไม่เคยแวะ
ใช่ผ่านเคยจะผ่านตรงนี้
รถทส
ไม่ใช่
ไอ้เน่ง
ไอ้นี่
ไอ้เน่งมาไหว้ฟ้าไป
ไอ้นี่นุ่งแข็งแข็ง มันคงจะเคืองผมน่าดูนะ บอกให้พา บอกให้พามานั่งนี่
แล้วพี่ไปยุ่งทำไมปลาไปทำไมเลย
ผมผมทำแค่งูต้นลมไม่ได้ยิน มันนั่งมันก็มองหน้าผมนะผมก็เฉยไม่รู้แล้ว
อบรมเอออบรมเขาจะนั่งตรงไหนก็แล้วแต่เขาคุณไม่ใช่เหรอ ป้ามหนาเลยเนี่ย เห็นว่าเจ็บฟัน เห็นว่าเจ็บฟันเนอะ
เจ็บวันเลยเร่งปรุบละปรุบละ
เออฟันได้แล้วเลิกจากก็เลิกจากอยู่
เออพอพอพอเหี่ยวหน้าได้ง่ายทันที
เห็นว่าเจ็บฟัน
อ๋อเขาไปไม่เปิดให้เข้าไปทางนู้น อ๋อวันนี้ อ๋อหาที่จอดตรงนี้โอเค
จุดลงรถอ่า
อ่าจุดลงรถไหมลงไหม
ไม่ไปพร้อมกันนะพี่จอดตรงไหนก็ค่อยเดินเอา เออเออใช่ใช่ใช่ ไว้ไว้พระบ้าง
ไปพักไว้พัก
คนน้อยว่ะผมว่าคนน้อย
คนน้อยคนน้อยพี่ไว้ได้เลย
ทำไม
ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมรออยู่แถวนี้ ผมคนขับรถ
เอาพี่ไม่ลงอ่ะ
ผมผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไม่ลงไปจะลง
เอามาแล้วโอเคแล้วไหว้ตรงไหนหลวงพ่อตรงนู้น
ผมมาแล้ว ว่าวันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมันไม่ก็นี่ไง
เขาไหว้กันตรงไหน
ก็ก็
มีที่มีที่มีที่เยี่ยวไหม
มีมีมีถ้าที่เยี่ยวต้องตรงนี้พี่ ถ้าที่เยี่ยวพี่ต้องไปเยี่ยวตรงนี้
ไม่แล้วแล้วเขาไหว้กันตรงไหน
ไหว้ตรงนั้นน่ะตรงที่
ด้านหลังนั่นเหรอ
จุดลงรถอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไป
แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน
โอเคไปไหว้พระแป๊บ
เออได้ได้ได้พี่ไปไหว้พระเนี่ยมีสิริมงคล เสริมมงคล อ่างั้นผมจอดนี่แล้วกันนะ
เดี๋ยวบอกกรุณาอย่าสูบบุหรี่โอ้พี่กุ้งตายเขาให้คนดู
อะ
มาจอดตรงที่หัวหน้าคุณสูบไม่ได้
ไม่ไม่ไม่สูบเราก็ไม่สูบอีกเออตรงไหนที่ผมไม่สูบผมก็ไม่สูบอะไรไงพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คุณก็ดูสักหน่อยดิ
ฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสูบดูจังหวะ
ที่จริง ที่จริงเรามาผิดเวลานะเนี่ยก็กินฟรี
อันนี้ก็สุด
เอาไปพี่โต้งไหว้พระมั้ง
ไม่ไม่ไม่ พี่ห้องน้ำอยู่ฝั่ง